ตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกัน วันพุธที่ 29 เมษายน คลังโอนเงิน 5,000 ให้อีก 1.1 ล้านคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องป๊าป๊าพากินพาทำนะครับ วันนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆ สาระเร่งด่วน มานำเสนอให้กับทุกคนได้รับฟังกันนะครับผม ก่อนอื่น รบกวนทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องนะครับ ครับ คลังเตรียมโอนเงินเยียวยา 5,000 บาท ให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มอีก 1.1 ล้านคนในเช้าวันที่ 29 นะครับ เมษายน 2563 นี้นะครับ จากกรณีนะครับ รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวนะครับ อาชีพอิสระ อาชีพนอกระบบประกันสังคมนะครับ หรือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือนนะครับ โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน .com เท่านั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ยังเปิดเว็บนะครับให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ หรือยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ นายลวรณแสงสนิทนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะครับ ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้านะครับ เกี่ยวกับมาตรการเยียวยา 5,000 บาทว่า ในช่วงวันที่ 28 ขอโทษครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 24 เมษายน 2563 นี้นะครับ ได้โอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน 4.9 ล้านรายนะครับ หรือคิดเป็นจำนวนเงินประมาณ 2.15 ล้านบาทนะครับ ขณะที่ช่วงเวลานะครับ วันที่ 27-28 เมษายน 2563 นี้ มีกำหนดทยอยโอนเงินให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีกนะครับ 1.5 ล้านรายนะครับ และในวันพุธ ที่ 29 เมษายนที่จะถึงนี้นะครับ เป็นช่วงเช้าเป็นต้นไปนะครับ จะดำเนินการโอนเงินเยียวยาให้อีก 1.1 ล้านรายนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดต่อวันตั้งแต่นะครับ เริ่มดำเนินโครงการมานะครับ ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 29 เมษายน 2563 จะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยาจำนวนรวม 7.5 ล้านรายนะครับ คิดเป็นเงินมูลค่าถึง 3.8 หมื่นล้านบาทนะครับ นอกจากนี้นะครับมีความคืบหน้าในด้านอื่นที่น่าจะสนใจได้แก่ มีผู้ที่ขอยกเลิกการลงทะเบียน 9.4 ล้านรายนะครับ ขอทบทวนสิทธิ์ 3.4 ล้านราย ขอสละสิทธิ์ 1,675 ราย และมีกลุ่มขอข้อมูลจำนวนเพิ่มเติม 6.3 ล้านราย ได้มากรอกแบบสอบถามออนไลน์เรียบร้อยแล้ว 5.2 ล้านราย และยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1.1 ล้านราย จึงขอให้เร่งเข้ามากรอกแบบสอบถามนะครับ ที่ www.raomaithingkan.com เพื่อเป็นประโยชน์ในการรับสิทธิ์และมาตรการนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ตอนนี้สถานะขึ้นทบทวนสิทธิ์และสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มนะครับ ถ้าวันที่ 27 หรือ 28 นะครับ ก่อนเช้า 29 สถานะมีการเปลี่ยนแปลง ว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะรุ้นรับในเช้าวันที่ 29 หรือช่วงของวันที่ 29 เช่นกันครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่อง ที่มีการอัปเดตวันต่อวัน ชั่วโมงต่อชั่วโมง ถ้าข่าวสารใดผิดพลาดไป ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และขอให้ทุกคนปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ สวัสดีครับ